สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับมื้อนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับพี่น้องสรุปผลหุ้นประจำวันที่ 4 เดือน 11 พศ 2568 นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสติคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับมื้อนี้ครับสรุปผลหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับวันที่ 4 เดือน 11 พศ 2568 นะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องอ่ะเอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 4 เดือน 11 พศ 2568 นะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 2 นะครับพี่น้องสำหรับ FC บ่มักวิ่งรูด 2ก็ไปวิ่งรูด 1ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อไปวิ่งรูด 1ได้คือเก่าครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งครับ FC ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่านะครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใด ถ้ามี 2 กับ 1 ได้เฮแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด 2 จับคู่ชุดเด่นก็คือ 2 1 1 ชุดนะครับเบิ้ลก็คือ 2 2 1 1 นะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูด 2 จับคู่จอดนี้เน้นไปที่ 2 4 2 5 2 7 2 8 นะครับส่วนวิ่งรูด 1 จับคู่จอดนี้เน้นไปที่ 1 4 1 5 1 7 แล้วก็ 1 8 นะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งครับเลขกำลังวัน 0358 ก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 03 05 08 35 38 แล้วก็ 58 นะครับพี่น้อง ส่วนเลขเด่นกำลังวันนะครับส่วนเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ2กับ1นะครับพี่น้อง เป็นหวัดดีครับพี่น้องครับ2กับ1นะครับพี่น้องครับ สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้องครับวิ่งรูด2จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 2 0 2 3 2 5 2 8นะครับตัวกันก็คือ 2 0 2 3เด้อพี่น้องเด้อส่วน 2 5 2 8 จับคู่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับวิ่งรูด 1 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 1 0 1 3 1 5 1 8นะครับ1 0 1 3 1 5 1 8ตัวกันก็คือ 1 0 1 3เด้อพี่น้องเด้อ1518 จับคู่เรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งกันต่อพี่น้องสำหรับงบน้อยนะครับพี่น้อง FC ทางช่องนะครับ ที่มีทุนหน่อยนะครับก็มาเบิ่งงบหน่อยได้คือเก่าครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 4 เดือน 11 ก็คือ 2 กับ 1 นะครับ สามารถกอดข้อกันมาได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ สามารถกอดข้อกันมาได้คือเก่าครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งครับ ตัวประกบนะครับ 6 กับ 7 นะครับพี่น้องก็สามารถกอดข้อกันมาได้คือกันครับพี่น้องครับ 6 กับ 7 นะครับ มาเบิ่งพี่น้องครับ จับคู่นะครับ 2 6 2 7 นะครับ 26 27 16 17เซียนขอนแก่นชอบส่วนตัวก็คือ 26 27 นะครับพี่น้อง FC บ่มัก 26 27 ก็ไปที่ 16 17 ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ หุ้นแรกแหกหมานของเซียนขอนแก่นครับ ลาวสตาร์เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ลาวสตาร์นะครับ บนนะครับ 118 นะครับ ล่าง 07 นะครับพี่น้อง ล่าง 07 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 1 บนนะครับ มาทางหลักร้อยและก็หลัก 10 นะครับ มาทางหลักร้อยและก็หลัก 10ด้วยพี่น้องเด้อ 1 นะครับ วิ่ง 1 บนนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 18 นะครับพี่น้อง มา 18 ตรงๆนะครับพี่น้องได้เฮคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องได้เฮคือเก่าครับ อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องมาเบิ่งกันต่อสำหรับ เฉพาะกิจนะครับพี่น้องบน 479 ล่าง 35 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ 35 นะครับพี่น้อง 35 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ35 ตรงๆครับ อ่ะมาเบิ่งกันก็ต่อครับพี่น้องสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะนอยรอบพิเศษบน 613 ล่าง 43 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 1 บนนะครับพี่น้อง วิ่ง 1 บนนะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 13 นะครับ มา 13 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูด 1 นะครับ มา 13 ตรงๆนะครับ มาเบิ่งกันต่อพี่น้องครับสำหรับนอยรอบปกติบน 6 8 6 นะครับ ล่าง 93 นะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ รอบปกติหลุดนะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ รอบปกติหลุดนะครับ เอามาตามกันต่อครับ VIP นะครับพี่น้อง VIP บน 455 นะครับ ล่าง 17 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 1 ล่างนะครับพี่น้อง วิ่ง 1 ล่าง จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 17 นะครับพี่น้อง มา 17 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ VIP นะครับ ส่วน FC นะครับ ที่มีทุนหน่อยก็มาเบิ่งที่เลขกำลังวันจับ ก็มาดูที่งบน้อยนะครับพี่น้อง 17 ตรงๆคือกันครับพี่น้องครับ เฮ้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ VIP นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นกะพาพี่พาน้องมาเบิ่งสรุปผลหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ 4 เดือน 11 เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เซียนขอนแก่นกะขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ 4 เดือน 11 พ.ศ. 2568 ลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้อง แล้วเราก็มาตามกันต่อนะครับ มาเบิ่งกันใหม่นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 5 เดือน 11 พ.ศ. 2568 นะครับพี่น้อง สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ โดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้อง มากะจัดขัดกะผ่านสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 5 เดือน 11 พ.ศ. 2568 เด่นวิ่งรูดนะครับ สำหรับวันที่ 4 นะครับ FC เป็นจังใดกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ ได้เฮได้จวดได้จาดกันบ่ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับวันที่ 5 เดือน 11 พ.ศ. 2568 นะครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 5 ก็คือ เด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดเด้อ วิ่งเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 FC ทางช่องเฮามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง ดูไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ หุ้นรวมงวดประจำวันที่ 10 งวดประจำวันที่ 5 นะครับ เดือน 11 พ.ศ. 2568 นะครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 5 ก็คือ 7 กับ 6 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 นะครับ FC มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับ บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใด ถ้ามี 7 กับ 6 ได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ทะเบิงเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอไว้ทะเบิงครับ เอามาเบิ่งกันต่อพี่น้องครับ สำหรับเด่นวิ่งรูด 7 นะครับ จับคู่ชุดเด่นก็คือ 7 6 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 77 66 นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดเน้นไปที่วิ่งรูด7นะครับมาเบิ่งครับพี่น้องเซียนขอนแก่นที่พาจับคู่ครับเด่นวิ่งรูด7จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 7 9 7 0 7 2 7 3นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด6จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 6 9 6 0 6 2แล้วก็ตามมาด้วย 6 3นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่4คู่หน้าเน้นๆได้พี่น้องเด้อแล้วก็4คู่ท้าย เน้นๆนะครับ ส่วนตรงกลางครับ7 1 6 1เซียนขอนแก่นให้กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อให้กันทุนไว้สำหรับ FC ใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปนะครับสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับบางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับสามารถไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับแต่ต้องเล่นอย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง1 2 4 8นะครับก็สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่1 2 1 4 1 8 2 4 2 8และก็4 8นะครับ ส่วนเด่นวิ่งรูดประจำวันที่5เดือน11ก็คือ7กับ6นะครับพี่น้องสามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้อง มาเบิ่งครับวิ่งรูด7จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่7 1 7 2 7 4 7 8นะครับพี่น้องตัวกันก็คือ7ตัวกันก็คือ7 4 7 8นะครับส่วน7 1 7 2จับคู่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันต่อครับวิ่งรูด6จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่6 1 6 2 6 4 6 8นะครับตัวกันก็คือ6 4 6 8นะครับพี่น้อง ส่วน6 1 6 2นะครับ จับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งครับสำหรับ FC ที่มีทุนหน่อยครับมาเบิ่งได้ตรงนี้ครับ FC ที่มีทุนน้อยนะครับหรือว่างบหน่อยนะครับพี่น้องเนาะมาเบิ่งตรงนี้ครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่5เดือน11ก็คือ7กับ6นะครับสามารถกอดข้อกันมาได้เด้อพี่น้องเด้อตัวประกบนะครับ2กับ9คือกันครับพี่น้องสามารถกอดข้อกันมาได้คือกันนะครับ มาเบิ่งนะครับเช่นก่อนแกนที่ป้าจับคู่นะครับ7 2 7 9 6 2 6 9นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นมักไปที่ 72 นะครับ แล้วก็ 69 นะครับเซียนขอนแก่นมัก 72 69เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ท่านใดที่บ่มักตามเซียนขอนแก่นบอกก็มาที่ 7962 ได้คือเก่าครับ 7962 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นกันนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP งวดประจำวันที่ 5 เดือน 11 พ.ศ. 2568 นะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับสำหรับ FC ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้อง เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องจังใดก็แล้วแต่ครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นจะนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า FC มากกระจัด FC ขัดกระพานนะครับพี่น้อง ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางให้ FC ตั้งช่องนะครับพิจารณาไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคืนนี้นะครับเซียนขอนแก่นกสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งกันสู่กูสู่คนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเซียนขอนแก่นก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ